นิทานก้อมเรื่องแม่ดำผู้สันโดษเติมไข่ใส่หอมโดยนานาต่างๆ ข่าวการตกลูกของแม่ด้วน แพร่กระจายไปทั่วเขาใหญ่ ทราบไปถึงแม่ดำเพื่อนเก่าแม่ด้วน แม่ดำเป็นช้างพังผู้รักสันโดษ ผู้หากินกับลูกพลายน้อยตามลำพัง ไม่ยุ่งกับโขลง เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เที่ยวหากินไปตามลำพังกับลูกน้อย ก็ส่งสารขอเข้าเยี่ยมหลานน้อยน้องเวหาแสนทรัพย์ แม่ดำเป็นพังผู้พิเศษที่แม่ด้วนวางใจให้พบ ส่งสารตอบรับและให้รู้พิกัดที่อยู่ แม่ดำก็พาลูกชายลัดทุ่งลัดป่าไปหาแม่ด้วน เข้าเยี่ยมหลานน้อยเป็นตัวแรก แม่ดำมีลูกพลายที่เรียบร้อยเหมือนแม่ผู้สงบเสงี่ยมไม่ดื้อไม่ซน ไม่เป็นอันตรายแก่ลูกอ่อนแม่ด้วนที่ขายังไม่แข็งแรง เมื่อถึงคราวที่แม่ด้วนต้องพาลูกเดินเพื่อฝึกขาให้แข็งแรง แม่ดำก็ยังอยู่เป็นเพื่อนแม่หางทองและแม่ด้วน คอยเป็นกองหลังให้แม่ด้วน มีแม่หางทองและลูกชายผู้ได้เลือดแม่มาเต็มๆเป็นกองหน้า พร้อมบวกกับทุกศัตรูที่จะมาทำอันตรายหลานน้อยน้องเวหาแสนทรัพย์ แม่ดำอยู่เป็นเพื่อนแม่ด้วนและแม่หางทองอยู่ไม่กี่วัน ก็พิจารณาเห็นว่าแม่หางทองนั้นเป็นพังผู้พิเศษมาก จักดูแลแม่ด้วนกับลูกน้อยได้เป็นอย่างดี แม้แม่ดำจะไม่อยู่ ก็คงจะไม่มีอันตรายใดๆ ไม่เหลือวิสัยที่แม่หางทองจะป้องกันได้ แม่ดำผู้รักสงบ จึงขอลาแม่ด้วนพาลูกน้อยออกเดินทางไปตามวิถีของตน ไม่เข้าโขลงไม่ยุ่งกับใคร ไม่ต้องปกครองใคร ปกครองลูกพลายน้อยให้เติบใหญ่ ก่อนจะออกจากอ้อมอกแม่ เมื่อใกล้ถึงวัยเจริญพันธุ์ ถึงตอนนั้นแม่ดำควรจะเข้าโขลงนะ มาอยู่กับแม่ด้วนก็ได้ จะได้ไม่เหงา